สำนักพัฒนาบุคลากร ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับสำนักจุฬาราชมนตรี คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำศาสนาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปี 2558 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้นำศาสนาให้มีบทบาทสำคัญในฐานะผู้นำ4ประสานในระดับพื้นที่ ต่อการขับเคลื่อนภารกิจด้านการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ การแก้ไขปัญหายาเสพติด และการสร้างหมู่บ้านปลอดเหตุคนปลอดภัย โดยใช้มัสยิดเป็นศูนย์กลาง ซึ่งประกอบด้วยรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. ดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้นำศาสนานำร่องจำนวน 2 รุ่น รุ่นละ 160 คน ประกอบด้วยจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และ4อำเภอของจังหวัดสงขลา รวม 320 คน ทั้งนี้โดยเน้นพื้นที่เสริมสร้างความมั่นคง และพื้นที่เร่งรัดการพัฒนา รวมทั้งคัดเลือกคนหนุ่ม และมีความตั้งใจจริงเข้าร่วมโครงการ และหลังจากผ่านการพัฒนาจากโครงการ จะมีการมอบหมายภารกิจ และติดตามผลการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด 2. เนื้อหาสาระของหลักสูตรประกอบด้วย การอธิบายถึงนโยบายของรัฐในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ องค์กรและการจัดการ แนวทางการขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมในชุมชน บทบาทของอิหม่ามในการบริหารจัดการมัสยิด บทบาทขององค์กรทางศาสนากับการมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงการร่วมเสวนากลุ่มย่อยในประเด็น ปัญหาการบริหารจัดการมัสยิดเป็นต้น
هتلاقي الطريق إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله هتلاقي الطريق.
วันเวลาและสถานที่ในการดำเนินการ รุ่นที่ 1 ดำเนินการระหว่างวันที่ 1 ถึง 13 พฤศจิกายน 2557 รุ่นที่ 2 ดำเนินการระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 พฤศจิกายน 2557 โดยทั้งสองรุ่นดำเนินการณโรงแรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และศึกษาดูงานณชุมชนบ้านเหนือ ตำบลโคเต่า อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
ما تشيلش هم ولا تشعر بضيق، قول يا الله اهدي لي يا قلبي عشان اتوب، امحي الذنوب واهديني الطريق، نور لي الطريق، نور لي
Atau ปัญหา di selatan ไทย นั่นคือหัวข้อ วันนี้ผมคงจะ พูดคุยกับพวกเรา ในกรอบขององค์กรมัสยิดและบทบาท คงไม่มีความรู้มากพอที่จะไป พูดถึงเรื่องปัญหาของการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
إن شاء الله
Dia nak masuk siapa cakap la ilaha illallah semua sungguh-sungguh, dia kena berilmu. Dia kena pakai kalimah. Dia kena berilmu pengetahuan. Oleh itu, ข้อที่หนึ่งที่บอกว่าจัดการความรู้เนี่ย maknanya kita berasas kepada penduduk Islam yang pertama. ต้องสร้างให้ผู้คนในชุมชนของเราเนี่ย เป็นคนมีความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ความตระหนักในเรื่องของความเป็นมุสลิม
إن شاء الله هتلاقي الطريق إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada Soboto iaitu Panu untuk beri projek dalam hal kita nak kursus akak torah email tiga cawat iaitu petani, nara dan jala. Jadi mudah-mudahan hasil daripada kita mari ini kita ucap terima kasih kerana murah hati Panu, dan kita minta majlis lagu ni nak minta lah kepada Panu biar ada semua supaya kita nak baiki masyarakat di kampung tu banyak lagi dalam hal tiap-tiap bidang, khususnya kita nak tentang ya septik. Nah, lepas tu pula kita nak apa ni, nak buka masalah hak lain-lain lagi, iaitu masalah hak tak mengaji kita nak jadi mengaji, masalah hak tak masuk bakat kita nak jadi masuk bakat. Moga-moga dengan hal kita buat lagu ni insya-Allah kampung kita tu jaya dan cemerlang, gemilang dan terbilang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. อันดับแรกสุดขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ ขอบคุณทีมงานของสบต.ท่านพานุไทยรัฐนะครับที่ได้มีโอกาสนี้ขึ้นมา พวกเราได้รับประโยชน์จากโครงการนี้มากมายด้วยกันนะครับทั้งในแง่ทฤษฎีและก็การปฏิบัติจริง อิหม่ามจากทั้ง3จังหวัดที่มาร่วมเนี่ยมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากแต่ ในความเป็นจริงแล้วยังไม่พอเวลา4วันที่เรามาร่วม รับฟัง นำเสนอปัญหาและดูงาน ยังไม่พอต่อการที่จะกลับไปแก้ปัญหาที่บ้านซึ่งมันมากมายในวันนี้ ดังนั้น จึงใคร่ขอเรียนกับท่านว่าและทีมงานทั้งหมดว่า โครงการเหล่านี้ซึ่งเป็นโครงการที่ดีอยากให้มีอีกต่อไปในครั้งต่อไป เพื่อว่าการแก้ปัญหาในสังคมณวันนี้จะถูกจุดและก็เป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนตลอดไปด้วย และก็หวังว่าจากการได้เข้ามาร่วมในวันนี้ บรรดาอิหม่ามมีพลังใจ มีความคิดริเริ่ม ที่จะกลับไปปฏิบัติงานที่บ้าน ให้มีคุณภาพมากขึ้น และก็นั่นแหละคือการแก้ปัญหาที่ถูกจุดจริงๆจาก ที่เราเคยได้ หลงทิศทางจากที่ผ่านมา วันนี้เราได้เห็นภาพความเป็นจริงแล้วเลยคิดว่าในครั้งต่อไป ความดีงามอันนี้จะเกิดขึ้นกับบรรดาอิหม่ามและสังคมตลอดไปครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
قبلك حاسس بيك إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله هتلاقي الطريق إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله هتلاقي الطريق.